วันนี้ขอเสนอ เจ็ดเรื่องต่อไปนี้ แม้คุณจะไม่ชอบ ยังไงก็ต้องพบเจอ เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ บางเรื่องคุณอาจจะเจอแล้ว หรือไม่ก็ต้องเจอในวันใดวันหนึ่งนั่นแหละ จะดีกว่าไหม ถ้าคุณได้รู้และเตรียมตัวให้พร้อมก่อนจะเจอ แถมยังช่วยให้เข้าใจสิ่งที่ผ่านมาแล้วได้ดียิ่งขึ้น ข้อที่หนึ่งคือ เพื่อนจะเข้ามาแล้วจากไปเสมอในชีวิตของคุณ สังเกตสิ คนที่เคยคุย เคยเที่ยวเล่นกันในช่วงเวลาหนึ่ง พอย้ายที่เรียน เปลี่ยนที่ทำงาน ก็ต้องแยกกันไป ก็จะกลายเป็นเพื่อนเก่าที่ค่อยๆห่างไป ขนาดเดียวกัน เพื่อนใหม่ก็จะเข้ามาแทน มีน้อยที่จะยังติดต่อกันตลอด เช่นเดียวกับเพื่อนที่คุณสนิทในตอนนี้ ก็อาจจะหายไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราจึงไม่ควรยึดติดกับใคร เพราะต่างก็มีทางเดินของตัวเอง คอยเปิดใจรับมิตรภาพใหม่ๆดีกว่า เพราะมีผู้คนที่น่าสนใจอีกมาก ให้คุณได้รู้จักในทุกหนทุกแห่ง ข้อที่สอง สิ่งต่างๆจะไม่เป็นอย่างที่คุณอยากให้เป็นเสมอ คุณมักไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่ดันได้ในสิ่งที่ไม่ต้องการใช่ไหม ไม่มีประโยชน์เลยที่จะเครียดหรือทุกข์ในเมื่อไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วได้ แต่วิธีที่จะตอบสนองต่อสิ่งนั้นๆ คุณเปลี่ยนได้นะ ข้อที่สาม หลายคนรักคุณ แต่ส่วนมากจะไม่ ไม่ว่าคุณจะมีชื่อเสียง ชอบทำการกุศล หรือเป็นแค่คนธรรมดา ก็จะมีคนรักคุณแน่ๆ แต่ยังไงก็ต้องมีคนไม่ชอบคุณด้วยเช่นกัน เหตุผลน่ะเยอะแยะ ไม่ว่าจะอิจฉา หรือเพียงเพราะคุณไม่เหมือนเขา ถ้าพวกเขาจะเอาแต่พูดเรื่องคุณ นั่นก็เป็นปัญหาของพวกเขานะ ไม่ต้องใส่ใจ จำไว้ว่า คุณดีในแบบของคุณ และนับถือตัวเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนชอบคุณ ข้อที่สี่ ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง คนอื่นช่วยเหลือคุณก็ได้แค่ระดับหนึ่ง ชีวิตใครก็ต้องคนนั่นแหละที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จงเรียนรู้ที่จะยืนด้วยสองเท้าของตัวเอง โดยไม่ต้องใช้คนอื่นเป็นไม้เท้าค้ำยันในชีวิต เพราะพวกเขาไม่ได้อยู่กับคุณไปตลอด ข้อที่ห้า ความล้มเหลวเกิดขึ้นได้ ไม่มีใครประสบความสำเร็จอย่างเดียวหรอก ยังไงก็ต้องล้มเหลวก่อน นอกจากเรียนรู้จากบุคคลอื่นแล้ว ความล้มเหลวของคุณเองนี่แหละ ที่เป็นบทเรียนมีค่ามากที่สุดในชีวิต ที่จะสอนคุณใช้มันเป็นแรงผลักดัน ให้คุณประสบความสำเร็จ ดีกว่าจมปักไม่ไปไหน ข้อที่หก อาจไม่มีพรุ่งนี้ เราไม่มีทางรู้ว่าเหตุการณ์ใดๆจะเกิดขึ้น รถชน หัวใจวาย หรือแม้แต่โลกจะแตก มันเป็นไปได้หมด เผชิญหน้ากับมันซะ ยังไงวันหนึ่งก็ต้องเป็นวันสุดท้ายของเรา เพราะฉะนั้น ในแต่ละวันทำให้ดีที่สุด ดูแลคนที่คุณแคร์ให้มาก ไม่ต้องกังวลกับเรื่องเล็กน้อย และใช้เวลาทำในสิ่งที่คุณชอบด้วย ข้อที่เจ็ด ใครๆก็มีมากกว่าคุณ พอมองไปก็จะเห็นแต่คนที่มีอะไรมากกว่าตัวเราทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเงิน ตำแหน่ง หรือเพื่อน แต่รู้ไว้อย่าง เพียงเพราะเขามีมากกว่า ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะมีความสุขมากกว่านะ อ่านประวัติบุคคลที่มีชื่อเสียงดู พวกเขาน่ะสนุกกับกระบวนการในการได้เงินมากกว่าตัวเงินซะอีก จงโฟกัสไปในสิ่งที่คุณรักดีกว่า เพราะมันจะตามมาด้วยความสุขที่มากกว่า ชีวิตก็อย่างนี้แหละ ถ้าเข้าใจและยอมรับมัน คุณก็จะสนุกกับการใช้ชีวิต ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ